คนเราเวลามาก็มาตัวเปล่า เวลาไปก็ไปตัวเปล่าเหมือนกัน สิ่งเดียวที่เหลือไว้ข้างหลังได้ ก็คือคุณความดีต่างๆ ที่ได้ทำไว้ ชีวิตคนเราเนี่ย อายุใช่ว่าจะยืนไปถึงพันปีหมื่นปีเสมอไหร่ เจอหน้ากันชั่วครั้งชั่วคราว เดี๋ยวก็ตายจากกันแล้ว เมื่อเราตายจากกัน ก็ไม่รู้ว่าจะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่ ในช่วงเวลาที่เป็นโอกาสอันน้อยนิดเนี่ย เราควรจะทำความดีต่อกัน อะไรที่อภัยให้กันได้ ก็อภัยให้กันซะ อะไรที่เราทำเพื่อคนอื่นได้ อะไรที่ทำแล้วเป็นการทดแทนบุญคุณคน ก็รีบทำ
อายุ วัณโณ สุขัง พลัง